น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน มหัศจรรย์โอเมก้า สาม จากธรรมชาติ สู่สุขภาพดีแบบองค์รวม บทนำ ไขความลับงาขี้ม่อน ขุมทรัพย์โอเมก้า สาม แห่งยอดดอย สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักสุขภาพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะพาไปค้นพบสมบัติล้ำค่าจากธรรมชาติ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของซูเปอร์ฟู้ดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก นั่นคือ น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน หรือที่คนในท้องถิ่นเรียกกันว่า น้ำมันงาม่อนค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นเมล็ดเล็ก ๆ สีน้ำตาลอมเทา ที่เติบโตได้ดีในพื้นที่สูง และมีอากาศเย็นอย่างภาคเหนือของประเทศไทย และประเทศในเอเชียตะวันออกอย่าง เกาหลี ญี่ปุ่น และจีน งาขี้ม่อน หรือ Perilla frutescens L เนี่ย จัดเป็นพืชในตระกูลเดียวกับกระเพรา โหระพา และแมงลักนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าเมล็ดจิ๋วนี้เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ก็คือการเป็นขุมพลังโอเมก้า สาม จากพืชที่สำคัญที่สุดชนิดหนึ่ง เราอาจจะคุ้นเคยกับโอเมก้า สาม จากน้ำมันปลา แต่สำหรับใครที่ทานมังสวิรัติวีแกน หรือมีข้อจำกัดในการบริโภคอาหารทะเล น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อนนี่แหละค่ะ คือคำตอบที่ใช่ที่สุด เพราะมันอัดแน่นไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม ในรูปแบบของ เอ แอล เอ ที่สูงลิบหลิ่ว จนได้รับการขนานนามว่าเป็นโอเมก้าแห่งภูสูงเลยทีเดียว ในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุม ตั้งแต่องค์ประกอบทางเคมีที่ทำให้งาขี้ม่อนเหนือกว่าน้ำมันพืชทั่วไป ไปจนถึง เจ็ด ประโยชน์หลักที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ พร้อมแนวทางการเลือกซื้อและบริโภคที่ถูกต้อง เพื่อให้คุณสามารถนำน้ำมันงาขี้ม่อนสกัดเย็น เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ องค์ประกอบมหัศจรรย์เจาะลึกความเหนือกว่าของน้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน สิ่งที่ทำให้น้ำมันงาขี้ม่อนโดดเด่นไม่เหมือนน้ำมันพืชทั่วไป คือการรวมกันของสารอาหารสำคัญเหล่านี้ค่ะ หนึ่ง ขุมพลังโอเมก้า สาม ที่แท้จริง เอ แอล เอ หัวใจของน้ำมันงาขี้ม่อนคือปริมาณกรดอัลฟาลิโนเลนิก ซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้า สาม ชนิดสำคัญในกลุ่มกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งมี เอ แอล เอ สูงมากถึง ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณไขมันทั้งหมดเลยนะคะ ความพิเศษของ เอ แอล เอ คือมันเป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ ต้องได้รับจากการกินเท่านั้น และเมื่อเราทานเข้าไป ร่างกายก็จะนำ เอ แอล เอ ไปเปลี่ยนต่อให้เป็น อี พี เอ และ ดี เอช เอ ซึ่งเป็นโอเมก้า สาม ในรูปแบบที่ทำงานในระดับเซลล์ มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพสมอง หัวใจ และการควบคุมการอักเสบในร่างกาย อย่างที่เราทราบกันดี สอง สัดส่วนไขมันที่สมดุลและลงตัว นอกจากโอเมก้า สาม แล้ว น้ำมันงาขี้ม่อนยังมีกรดไขมันอื่นๆในสัดส่วนที่ลงตัว เช่น กรดลิโนเลอิก